กลับมาปันสุขกันต่อกับสองตายายครับที่ต้องเลี้ยงชีพด้วยการเป็นหมอลำแลกข้าวเพื่อประทังชีวิตพร้อมกับลูกใบ้ที่มีปัญหาเรื่องสมองพวกเขาต้องเจอกับความลำบากอะไรอีกบ้างไปให้กำลังใจพร้อมๆกันเลยครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็วงต่างๆของทั้งคู่ก็ไม่ได้อยู่แล้วนะหมด
ครับ
จ้ะ
ไปแล้วใช่ไหม
จ้ะ
ครับผม
ก็มาเป็นทำกันอยู่สองคนที่จะมาขอข้าว
จ้ะมา จ้ะ จ้ะ
ครับผม
กินข้าวไปวันๆเนี่ยนะ
จ้ะจ้ะจ้ะกินไปวัน
ครับผม
ไม่เคยขึ้นแบบเวทีแบบโชว์จริงๆแบบ
ส่วนมากไม่ค่อยมีอ่ะ
มันไม่มีก็คือขอ
คือลำขอ
ข้าวอย่างเดียว
ขอข้าว
ข้าวแล้วก็เปิด
อย่างเดียว
งานแสดงจริงๆงานโชว์เพื่อเอาค่าตัวไม่มีเนาะ
หมวก ค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
ถ้ามีคนไปจ้างจะดีใจแค่ไหน
ดีใจครับ
คือเราเป็นเหมือนศิลปินนะคุณแม่นะ
จ้ะจ้ะ
เนาะ
ครับ
เราก็อยากจะแสดงแล้วก็ได้จากการร้องเป็นเงินเป็นทองงี้ใช่ไหม
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
ครับ
ถ้าสมมติมีคนจ้าง เอาสองคนนี้ไปอยู่ในวงเนี่ยจะต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่
ขึ้นละ500
เล่นนานแค่ไหนครับ
ตีหนึ่งตีสอง
จะเอาอย่างนั้นเลยนานขนาดนั้นเลยเหรอเอา500เนี่ยนะ
ครับ
เนี่ย
ครับ
แต่ไม่มีคนมาจ้าง
แต่ไม่มี
ไม่มีนะก็ขอข้าวไปก่อน
จ้ะ
ครับ
ขอจ้ะ
นะแต่เป็นความฝันใช่ไหม
จ้ะ
ครับผม
เอานะแม่ท่านผู้ชมดูอยู่ก็ไม่แน่ครับอาจจะมีคนมาจ้างสู้ไหมนะ
สู้ค่ะ
โอ้สู้สู้สู้นะเอาไปลำกันนะปัจจุบันตายายไปร้องหมอลำขอข้าวนี้ไปยังไงก็ไปซาเล้งนี่นะฮะ
จ้า
ครับไปซาเล้ง
อันนี้นี่เป็นรถของเรา
จ้า
แล้วใช่ไหม
จ้า
ครับผม
ไม่ต้องผ่อนอะไรแล้วนะ
มาไม่มีแล้วค่ะ
ครับผม
ก็ยังพอได้นะยังพอลักษณะยังพอได้
จ้า จ้า
แล้วก็แม่ก็ไปอย่างเงี้ยนะขาก็ไม่ค่อยไหวเนี่ยเนาะ
จ้า จ้าตอนนี้ไม่ไหวคือว่าสงสัยจะได้นั่งรถแหละ
ไปตลอดก็ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ค่ะต้อง
กลับมาต้องมาดูแลแม่
ใช่ครับ
จ้าเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอะไรให้เขาค่ะ
เปลี่ยนผ้าต่างๆแต่เห็นว่าไม่ใช่อยู่ดีใครไปทำก็ได้ใช่ไหมต้องขออนุญาตเหรอ
จ้าขอหนึ่ง
ครับผม
ขออนุญาตคืออะไรครับ
ก็
ขออนุญาตผู้ใหญ่บ้าน
อนุญาตถึงจะเข้าไปได้
จ้า
ครับผม
แล้วมีกฎอะไรไหมครับ
คือเขาไม่ห้ามค่ะเราไปขออนุญาตดีไม่ห้ามค่ะ
อ๋อจะทำอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ว่
จ้า จะได้มากได้น้อยเขาไม่รับรู้
าเขาจะให้อะไร
จ้าจะให้อะไรค่ะ
ครับผม
ซึ่งตลาดก็จะเป็นข้าว
จ้าข้าวบางทีก็เป็นเงินมั่งอะค่าน้ำมันเขาให้
โอ้ยังมีได้บ้างเหมือนกันเนาะ
แต่ไม่มีข้าวเขาก็เอาเงินให้นะคะค่าน้ำมัน100
โอ้
200
ก็ยังดีนะ
ค่ะ
เอาแล้วก็ต้องแต่งตัวด้วยสิแบบ
ก็แต่งตัวแบบนี้แหละจ้ะ
เนี่ยเอาแล้วนี่ชุดมาจากไหนฮะ
อ๋อชุดนี้เพื่อนเขาให้มาค่ะมันขาดก็เย็บเอา
โอ้ไม่ใช่ของเราเองคุณตาล่ะเขา
จ้ะ
ครับเหมือนกันครับ
ให้มา
มีแต่ให้มาหมดเลยแหละค่ะ
เนี่ยนะสู้ขนาดไหนนะเพราะฉะนั้นนี่คือเขาให้มา หน้าตานี้ก็แต่งเองใช่ไหม
ครับแต่งเอง
แต่งเองค่ะ
แล้วเครื่องสำอางมีเหรอ
ก็ซื้ออะไร20 10 บาทนี่แหละค่ะ
ให้มันมีนวลๆผ่องๆมาหน่อยเนาะ
จ้าให้มีนนจ้าจ้า
ครับผม
ไม่ทาก็ไม่ได้นะ
จ้า
ขอโทษเนาะของคุณตาตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นสายลุง
เขา
เหรอแล้วนี่ทำเองหรือว่าเอามาจากไหนฮะ
ทำเอง
ทำเองครับ
เหรอเหรอ
ตามหลักนี้เขาต้องใช้แบบขนไก่ยาวๆนะอันนี้เขาซื้อมาทำเอง
อ๋อ อ๋ออันนี้มา
ทำเอง
คุณตามาจากไหนครับเนี่ย
ซื้อ
อันละ20 บาทซื้อมาทำเอง
อะไร 20 บาท
โอ้เลยมาทำเองเนาะ
ครับ
คนดูจะได้เห็น
ค่ะ
สวยๆงามๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นอย่างนี้นะตะกี้นี้เสียงมันขกขักขกขักใช้มานานหรือยังฮะ
มัน โอ้นานแล้วมือสองเขาค่ะ
เหรอมีไหมลองๆมามันปุ๊บหายไปเลย
มันจะหมดไฟ
เราก็จะหมดเหมือนกันนะ โอ้สู้กันจริงๆนะแล้วบางทีไมค์ตะกี้ก็หนึ่งตัวก็ยื่นไปร้องอีกตัวหนึ่งใช่ไหมมันจะมีมากก็ไม่ได้เนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
มีอย่างนี้ก็ถือว่าได้ทำงานมาทางด้านนี้เนาะ
ก็พอบรรเทาได้ทำจ้ะ
บางท่านก็ให้เงิน
จ้ะ
กับข้าวต่างๆก็ได้ไหมหมูเป็ดไก่มีไหม
โอ้
ไม่มีนะ
ไปรำขอข้าวไม่ค่อยได้หรอกค่ะ
ไม่มีครับ
ไม่ได้เหรอ
ถ้าไป
ส่วนมากมีแต่ข้าว
มีแต่ข้าวเนาะ
นะ
เอาแล้วกินกับอะไรล่ะ
ตำน้ำพริกมั่งเก็บผักตามรั้ว
หัก
โอ้ไปก็ไปเจอผักเก็บเอานะ
ตามอะไรล่ะค่ะกิน จ้ะจ้ะเก็บตาม
ครับผม
ตำน้ำพริกกินกับข้าวไป
ทางอะไรก็จ้ะจ้ะก็เสร็จไปแล้วก็อิ่มไปแล้วค่ะ
ลูกไปเขาชอบกินอะไรอะ
อันนี้เขากินไข่เขากินพริกไม่ได้ค่ะ
เอาแล้วมีไหมล่ะไข่
ไข่ไม่มีแล้วตอนนี้
ก็ไม่มี
จะมีไข่มีปลากระป๋องกับมาม่าเท่านั้นที่เขาชอบ
อ๋อแต่มันก็ไม่มีแล้ว
จ้ะ
วันไหนที่ได้กินก็ถือว่าโชคดีเนาะ
จ้ะถ้ามีพวกนั้นเขาต้มกินเป็นมาม่าเป็นไข่อะนะ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยเขาชอบกินอย่างนั้น
แต่ที่เราคุยมาตรงนี้
ครับ
เห็นความรักมาเป็นความเมตตา
จ้ะ
อีกสิ่งหนึ่งก็ที่เราพูดถึงก็คือคุณยายทวดใช่ไหม
จ้ะ
อีกท่านนึงที่อยู่ตรงนี้ คนนี้คือใครครับอ๋อ
น้องสาวน้องยายทวดค่ะ
คุณยายหวัดดีครับคุณยายชื่ออะไรครับ
จ้า ชื่อบุญเลิศค่ะ
ชื่อบุญเลิศค่ะคุณยายอายุเท่าไหร่ครับ
คน 78ค่ะ
ยังเดินไหวไหมยังอะไรไหวไหม
ไหว
ได้กินอาหารได้กินข้าวได้ครบไหมครับ
ไปตามเกิดตามมี
แล้วมีไม่ได้กินไหมครับ
<laughs> อยู่ไปงั้นแหละ
เนาะบางทีมันก็ตอบไม่ออกนะคุณตา
ครับ
มีไหมมีคุณยายอดมีไหม
เขาก็อดเหมือนกันเพราะว่าเขาตัวคนเดียวลูกเขาก็พิการค่ะ
มันไม่มีเป็น
อ๋อลูกทำไมนะครับ
เป็นผู้หญิง
พิการเดินไม่ได้ตากระบอด
โอ้ดูสิมันก็มาเจอเหตุนี้
จ้า
แล้วตอนนี้คุณตาก็ช่วยดูแลอยู่หรือเปล่า
ดูครับ
อ๋อดูแลคุณยายนี้ด้วยอีกเหรอ
โดนใช่ค่ะ
ครับ
มีสองคนแหนมดูสันน่ะ
อ๋อมาช่วยดูแลนะครับ
จ้า
คุณตาคนนี้เป็นคนยังไงครับใจ
ดีใจดีทั้งสองเนี่ย
ทั้งคู่เลย
จ้า
คุณตาก็สุดยอดเลยนะอยู่ดีๆแล้วก็มาดูแลคนเต็มไปหมดนะ
เขาก็ไม่มีกิน
โอ้โห
แล้วก็ไปหาแล้วก็แบ่งเขาอย่างนี้ไง
เนี่ยพูดง่ายๆพูดตรงๆนะพูดซื่อๆอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้อยากจะให้ กำลังใจยายทวดคือแม่ของคุณยายยังไงบ้างไหมอยากจะพูดถึงยังไงไหม
ยายทวดที่ตายนั่นแหละ
ฮะอยู่
ยายตายแล้วค่ะ ตายที่ตอนนี้แหละตอนไม่กี่เดือนนี้ค่ะ
โอ้ดูแลดีที่สุดแล้วนะดูแลให้เต็มที่เลย
จ้ะ จ้ะจ้ะ
แล้วอยากจะบอกอะไรถึงคุณแม่ไหมนะครับลองบอกสิครับ
ขอให้คุณแม่ไปดีนะอย่าลำบากเหมือนลูกเหมือนหลานไปที่ร่ำรวยนะที่เจริญเจริญค่ะ
การจากไปของยายทวดคือสิ่งเดียวครับที่ทำให้ยายน่านเสียใจจนถึงทุกวันนี้ แต่ก็ยังมีตาบุญจันทร์เลยครับที่คอยให้กำลังใจอยู่ตลอดทำให้ตอนนี้เหลือเพียง3ชีวิตที่อยู่ในบ้านหลังนี้ครับ
ค่ะ
บ้านเป็นบ้านเราเองไหมครับ
บ้านเอง
บ้านเองแต่บ้าน
บ้านเราเองก็เป็นที่ของคุณแม่ใช่ไหม
ค่ะ
นี่เหรอนี่เหรอ
ครับผม
จ้ะ
นี่เป็นอะไรอิฐบล็อกเนี่ยนะ
จ้ะ
ครับผม
และอยู่ตรงนี้หลังนี้เหรอครับ
ไม่เก็บของอยู่ไม่ได้นอนไม่ได้ค่ะ
ทำไมนอนไม่ได้ล่ะฮะ
เพราะว่ามันเตี้ยมันร้อนจัด
อ๋อมันเตี้ย
จ้ะ
มันต่ำ
โอ้มันก็ร้อนอบเลยนะ
ครับ
คือมันจะทำก็ไม่มีเงินไปทำใช่ไหม
จ้ะ
ครับผม
จ้ะ
แล้วได้นอนไหม
ไปทำเพิงนอนข้างนอกเลยค่ะที่ยายจ้ะ
อ๋อมันนอนไม่ได้มันร้อนนะ
จ้ะ
อ๋อนี่เหรอ
จ้ะทำเพิงของยายข้างหน้าเนี่ยค่ะแต่ลำ
เอานี่ก็เป็นเศษไม้เศษสังกะสีเอาไปมาจากไหนนะคุณตา
อันนี้ของนี่บ้านยายค่ะ
อ๋อไม่ใช่หลังนี้ด้วย
ไม่ติด
ที่อยู่
ไป
กันนั่นแหละ
ข้างๆกัน
นั่น
อ๋อแล้วมันใหญ่กันหรือเล็กกว่านี้ฮะ
เล็กกว่านี้อีก
เอาไว้แค่นอน
ค่ะแค่นอน
แค่นอน
โอ้โห ตู้เย็นก็เก่า
จ้ะ
ยังใช้ได้ไหม
ก็มันก็ผุหน่อยนะ
ผุไปหมดแล้วเนาะเสื้อผ้ามีไหม
เสื้อผ้าก็คนโน้นมาให้มามั่งงั้นนะ
แล้วแต่คนให้เอาอย่างลูกใบนี่มีเสื้อกี่ชุดคะเนี่ย
จ้ะ เสื้อมี5-6 ชุดค่ะ
5-6 ชุดรองเท้าคุณยายล่ะ โอ้โหมันอย่างนี้แล้วขาเขอ
<chuckles> จะใส่ไม่ได้เลยค่ะแต่ปกติมัน
แต่ไม่ได้หมดแล้วของคุณตามาจากไหนรองเท้านี่มาจากไหน
ที่ขาดหมดแล้ว
โอ้ดูขอโทษเนาะดู
ครับ
ข้างนู้นเนี่ยมันอ้าปากมาแล้วนะ
ครับ ปากหมดแล้ว
เนี่ย
<chuckles>
เนาะ
ครับ
อันนี้เขาให้มาหรือว่ามันใช้มานานแล้วครับ
ใช้มานานแล้วครับ
ก็ใช้ไปนะ
ค่ะ
ครับ
ตามที่เราจะประหยัดอะไรได้นะ
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
คุณยายคุณแม่นะเอาทีนี้
จ้ะ
ตั้งแต่เปิดรายการมาก็เดินก็ลำบากตอนนี้ของคุณยายนี่เป็นอะไรบ้างล่ะ
ปวดขาแล้วก็
แล้วรู้ไหมว่าเป็นอะไรอีกไหมนอกจากปวด
กระเพาะ
กระเพาะ
ความดันไขมัน
โอ้โหทุกเรื่องเลย
จ้ะ แล้วก็สายตาก็สั้น
ร่างกาย
ไม่ชัดเจน
สายตา ไม่ชัดเจน
จ้ะ
แล้วเป็นอะไรไหมเขาไม่รู้เพราะไม่ได้ตรวจ
มันก็ตรวจเขาก็บอกให้ไปทำแหละแต่ว่า
ทำอะไรล่ะ
ให้เขาให้ไปลอก
ลอกมันจะกี่กว่าสั้นแล้วล่ะ
เพราะว่าไม่กล้าไปเพราะว่าไม่มีใครจะทำอันนี้ซักผ้าซักผ่อนไอ้นี้เลยไม่ได้ทำ บางคนก็บอกว่าอย่าไปทำเลยมันบอดไปเลย ก็เลยไม่กล้าเลย
ขนาดนั้นเอ้าเหรอเป็นต้อนู่นต้อนี่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ค่ะ จ้ะ
ก็เป็นห่วง ลูกใบ้
จ้ะ
ห่วงที่สุด
นี่แหละเป็นห่วงนี่แหละค่ะ
ลูกใบ้เขารู้ไหมครับ
รู้ค่ะแต่ว่าเขาก็รักแม่เขานะ
แล้วเขาแสดงอาการยังไงว่าเขารักแม่
แต่ เขารักนี่ค่ะมีอะไรนะเขาก็มาให้แม่กินถ้าแม่ไม่กินเขาก็อ้าอ้าอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
แบบเทศน้ำอัดลมอย่างไงนะแม่ว่ากินไม่ได้
อ๋อก็อยากให้แม่กินบ้างว่าเขาเห็นใช่ไหม
จ้ะเพราะว่าแม่กินไม่ได้ก็ไม่ได้เขาก็เอาทำเอาไอ้แก๊กน้อยๆมาให้กินแม่ก็เลยชิดนิดหน่อยแม่ก็เป็นใหญ่เลย
เหรอ อ๋อ แล้วนอกจากอาหารหรือของมาให้แล้วเขาแสดงอะไรไหมที่ว่าเขารักแม่คนนี้ด้วยพี่
จ้าทุกจ้าทุกอย่าง เขา ก็มาเฟียกอดแม่จากให้แม่กินนะเขาได้มาจากคนนู้นให้มาทีคนนี้มาที
เหรอ ถ้าเรียกเขามาตอนนี้เขาจะมากอดแม่ไหมมาไหม
นี่เขาไม่หาเขาอาย <chuckles>
เขาอายอยู่ ที่ฟังมาเนี่ยก็เล่าไปพร้อมกับมีรอยยิ้มนะแต่จริงๆความทุกข์อยู่ในใจ
จ้า จ้าใช่แล้วค่ะ
เยอะเลย เยอะบางทีมันก็ไม่ไหวใช่ไหม
<chuckles>
แล้วเขาเคยคิดอะไร ไม่ดีไหม
ครับป่วยติดเตียงจะกินยาตายเลย
เราไม่ห่วงคุณตาเหรอ
ก็มันจำเป็นแล้วอะนะแต่บางทีมันสุดยอดเหมือนกัน
แล้วคุณตาปลอบไหมครับปลอบยังไงไหม
ฝากบอกแล้วเขาว่าอย่าคิดเลยเรื่องนี้คนก็อยู่เรื่องกันไปเขาว่างี้นะคนไหนไปก่อนก็ดูกันเขาว่า
อย่าคิดนะ คุณตารับปากว่าจะอยู่กันไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ
ครับครับ
จะได้เป็นกำลังใจ
จ้า
นะแล้วก็ร้องหมอลำขอข้าวนี้ไป
จ้า จ้า
นะมาถึงตรงนี้รับทราบหมดแล้วก็จะเป็นเวลา ปันสุขนะ
จ้า
ปันสุขครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของสองตายายกับลูกที่เป็นใบ้ทั้ง3ชีวิตต้องเลี้ยงชีพด้วยการเป็นหมอลำขอข้าวเพียงเพื่อมาหุงประทังชีวิตแล้วของปันสุขที่พวกเขาต้องการจะคืออะไรไปให้กำลังใจกันต่อได้เลยครับ
ก็ชีวิตคุณตาคุณยายเนาะก็ยังต่อสู้
ค่ะ ค่ะ
นะ
ครับ
ค่ะ
คุณตาก็สู้กันไปนะ
ครับ ครับผม
คุณยายเป็นกำลังใจกันไป
ค่ะ ค่ะ
ไม่คิดอะไรไม่ดีแล้วนะ
ค่ะ ไม่คิดแล้วค่ะ
อ้าวถึงเวลาปันสุขทางด้านนี้ถ้าอยากได้ที่สุดตอนนี้อยากได้อะไรครับ
ได้ข้าวครับ
อ๋อ
ก็เอาเรื่องหลักเนี่ยนะที่เราไปขอก็คือเป็นหมอลำขอข้าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เอาข้าวนี่แหละเพราะมันต้องกินไปวันวันหนึ่ง
จ้า จ้าจ้า
ต้องดูแลผู้ที่ยังอยู่ตรงนี้นะปกติก็ตะกี้นี้ที่เราถุงกระสอบเนี่ยนะ
จ้า จ้า
ครับ
ถังหนึ่ง
จ้า
ก็ประมาณเท่าไหร่5 โล 10 โล
จ้า
เคยได้ยินข้าวสัก30 โลไหม
เคยได้ยินค่ะ
50 โลเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินค่ะ
เคยได้ทีหนึ่ง100 โลเคยไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่มีแล้วนะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
200 โลไม่มีนะ
ไม่มีเลยค่ะ
ครับไม่มีครับ
เอาข้าวไป เปิดตู้คอนเทนเนอร์ครับเปิดขึ้นมาครับมา ดูนะดูนะเห็นอะไรไหมเห็นไหม
แล้วของปันสุขที่จะทำให้ครอบครัวนี้มีรอยยิ้มจะคืออะไรติดตามกันต่อช่วงหน้า